นี่ไม่ใช่แกงสิงหนนะ แล้วรสชาติของใบเตยกับผักชีลาวมันหายไปไหนหมดแล้ว
แม่บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วลูกฮะว่าเวลาหั่นมะเขือเนี่ยให้แช่ลงไปในน้ำเกลือมันจะได้ไม่ดำ
ถ้าหากว่านายขาดเครื่องปรุงนี้นี่ไม่ใช่อาหารไทย
ผมคิดว่าอาหารไทยควรจะมีวิวัฒนาการและมีการพัฒนาครับ
ใบโหระพาใครเขาใส่แกงป่ากันลูก แกงป่านะเขาใช้ใบกะเพรา น้ำแกงเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าโขลกพริกแกงไม่ละเอียดดูสิ ดูสีสิ น่ากินไหม
งั้นก็แสดงว่าจะไม่ยอมรับความคิดคนรุ่นใหม่และจะไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลงเลยใช่ไหมครับ
เปลี่ยนแปลงได้แต่ไม่ใช่อาหารไทยของฉันไง ประเทศไทยของฉันถูกเปลี่ยนแปลงมามากน้อยแค่ไหนละมันเหลืออะไรไว้ให้ลูกหลานบ้าง
แค่แม่ชิมอะ มันไม่ได้หรือไง ที่เนี่ย ไม่ใช่โรงเรียนนะแม่
สองเดือนแล้วที่นายมาอยู่ที่นี่ ทำได้แค่นี้เหรอ
ถ้ามันไม่ใช่ แม่ก็ไม่กิน
อาหารไทยของฉันมันดั้งเดิมมันต้องเป็นไทย ขอบคุณที่มาอยู่กันสองเดือน
กลับมาอยู่ที่เก่า วันที่เป็น สีเทา